สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋กฤษฎีธรรมาภิวันนะครับ วันนี้จะมาตกผลึกเรื่องต้องพยายามนานแค่ไหนจึงจะประสบความสำเร็จ พอดีไปเห็นภาพภาพหนึ่งใน Facebook ดีมาก ๆ เลยนะครับ เป็นภาพของนักกีฬาวิ่งนะครับยูเซนโบลที่เป็นรู้สึกจะเป็นมือหนึ่งของโลกนะฮะ ตอนนี้เขียนว่า "I trained 4 years to run 9 seconds" ฉันเนี่ยฝึก 4 ปีนะครับ เพื่อวิ่งแค่ 9 วินาที Some people don't see results in 2 months and give up. คนบางคนนะ ไม่เห็นผลในระยะเวลาแค่ 2 เดือนก็ล้มเลิกซะแหละนะฮะ ผมเคยได้ยินคำถามคำถามหนึ่งนะจากทีมงานว่า พี่หนูต้องพยายามเนี่ยตั้งใจนานแค่ไหนจึงจะประสบความสำเร็จ ผมตอบไปว่าทำจนกว่ามึงจะสำเร็จนั่นแหละนะฮะ ชีวิตมันเป็นแบบนี้ครับ จริง ๆ แล้วถ้ายิ่งเป็นเรื่องของการเงิน การงาน การพัฒนาตัวเอง สุขภาพ ผมว่ากลมๆเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะฮะ คือเราไม่สามารถจะฮึบช่วงหนึ่งแล้วก็ได้ผลลัพธ์ แล้วก็เลิกแล้วก็หยุดทำพฤติกรรมไหนได้นะครับ คนถามผมเยอะนะฮะว่าต้องคุมอาหารนานแค่ไหนเนี่ยจึงจะแบบมีรูปร่างในฝัน หุ่นในฝัน สุขภาพในฝัน ผมมักจะถามกลับนะครับว่าเขาอยากมีรูปร่างที่ดี สุขภาพที่ดี นานแค่ไหนล่ะ เขาบอกก็อยากหุ่นดีไปตลอดสิ ก็อยากสุขภาพดีไปตลอด ผมก็บอกเลยครับ มันก็ต้องพยายามไปตลอดแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะง่ายขึ้น เพราะว่าเราผ่านช่วงที่มันยากไปแล้ว เราเริ่มจะเคยชินกับกิจกรรมเหล่านั้นแล้ว หน้าที่การงานการประสบความสำเร็จในชีวิตก็เหมือนกันครับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครยังรู้สึกว่ายังพยายามอยู่ ยังไปไม่ถึงเป้าหมาย ยังไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะวันหนึ่งคุณจะสำเร็จแน่นอน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้พยายามแล้วต่างหาก นั่นแหละคือหายนะนะครับ ฉะนั้นทำจนกว่าจะสำเร็จรับรอง success แน่นอนครับ แล้วพบกันใน EP ถัดๆไปกับเฮียตี๋ตกผลึกวันนี้ สวัสดีครับ